พี่น้องคะสวัสดีค่ะวันนี้จะมาชวนทำ ราดหน้าทานกันนะคะ จ้าเดี๋ยวเราไปเตรียมของก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังเอาเส้นหมี่มาแช่น้ำประมาณ7นาทีนะคะแล้วเราก็จะนำใส่ตะกร้าแล้วก็สะเด็ดน้ำทิ้งไว้ให้แห้งค่ะเดี๋ยวเส้นหมี่ของเราก็เรานำออกมาจากน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ7นาทีค่ะแล้วเราก็จะได้แห้งๆอย่างนี้นะคะ ค่ะทั้งหมด2ห่อนะคะ มาแล้วค่ะ พี่น้องคะหมูนะคะเราก็จะหั่นเป็นแบบนี้นะคะยาวประมาณ2นิ้วค่ะบางๆนะคะแล้วทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ใน กะละมังนี้ค่ะตรงนี้เราจะใส่แป้งมันไป1ช้อนชานะคะแล้วก็ซีอิ๊ว1ช้อนชาค่ะแล้วเส้นตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมันตรงนี้นะคะ3ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็น้ำตาล1ช้อนโต๊ะเราจะเอามาคลุกเคล้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแล้วก็ไปผัดเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราจะกำลังจะคลุกเส้นหมี่แล้วนะคะเอาน้ำตาลเทเลยค่ะ ซีอิ๊วค่ะ ค่ะ แล้วก็น้ำมันค่ะน้ำมัน ค่ะคลุกเลยค่ะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะคลุกไปนวดไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราขอนวดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปผัดมาดูตอนผัดอีกทีนะคะ ค่ะตอนนี้เรากำลังจะเริ่มผัดเส้นหมี่นะคะกระเทียมลงค่ะน้ำมันร้อนแล้วนะคะ พอกระเทียมลงเสร็จแล้วนะคะเราก็จะตามด้วยเส้นค่ะค่ะเนี่ยเราจะต้องเกลี่ยน้ำมันไปให้ทั่วนะคะแล้วเราก็จะเอาเส้นลงค่ะ ค่ะ พอเอาเส้นลงเสร็จแล้วนะคะไฟแรงนะคะเราจะต้องใช้ไฟแรงตลอดค่ะ ค่ะแล้วก็พลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยค่ะ เอาตรงกลางออกมาอีกค่ะแต่เราจะไม่ตัดให้เส้นมันขาดนะคะพี่น้องขาเนี่ยเราจะค่อยคลุกเคล้าไปเรื่อยนะคะแล้วมันจะหอมค่ะจะ เส้นหมี่ของเรานะคะที่เราทำราดหน้าเนี่ยค่ะเราจะไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะพี่น้องขาค่ะใส่ซีอิ๊วดำแล้วรสชาติมันจะไม่อร่อยค่ะค่ะอย่างนี้นะคะขั้นตอนในการผัดเส้นหมี่ของเรานะคะก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราขอผัดอีกนิดนึงนะคะ เราจะมาผัด ผักคะน้านะคะที่เราจะเอามาทำน้ำราดหน้าแล้วค่ะ เราก็ต้องได้เตรียมเครื่องปรุงอีกนะคะก็จะมีกระเทียมค่ะ3กลีบนะคะน้ำตาลทราย1ช้อนชาค่ะรสดี1ช้อนโต๊ะน้ำมันหอย3ช้อนโต๊ะนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะไปผัดเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปดูเลยค่ะว่าเราจะผัดยังไงนะคะอันนี้จะเป็น ทำราดหน้าใส่ไข่นะคะพี่น้องค่ะ เราจะมาเริ่มทำ น้ำราดหน้ากันแล้วนะคะค่ะอันดับแรกค่ะเอาน้ำมันใส่ลงไป3ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะเอากระเทียมลงเลยค่ะ กระเทียมลงค่ะ ผัดให้หอมค่ะตอนนี้เราใช้ไฟแรงนะคะ เอากุ้งลงตามเลยค่ะ ค่ะเราจะใส่กุ้งประมาณ2ขีดนะคะ ราดหน้านะคะพี่น้องค่ะถ้าเราทำเองนะเราอยากจะให้มันหอมเนี่ยเราจะต้องใส่กุ้งลงไปนะคะ ค่ะเสร็จแล้วตามด้วยผักค่ะเอาผักลงได้เลยนะคะ หมดเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงเลยค่ะ ค่ะน้ำตาลนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ นะคะผัดให้เข้ากันก่อนค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราเอาน้ำใส่เลยค่ะเทน้ำใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะเราจะเทใส่ลงไป2แก้วนะคะ ค่ะเอาน้ำใส่ลงไป2แก้วค่ะ ไม่ต้องรอให้เดือดนะคะพี่น้องขา เสร็จแล้วค่ะเราก็จะเอาผักนะคะตักใส่หม้อนี่ก่อนเลยค่ะ เอาผักนี่ค่ะเอาผักจากในหม้อนะคะตักออกมาก่อนเลยค่ะ ตักออกมาให้หมดเลยนะคะตักออกมาจากน้ำค่ะ ที่เราทำแบบนี้นะคะเพื่อที่ว่าผักมันจะได้ไม่นิ่มค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาผักเนี่ยกลับไปใส่ทีหลังนะคะพี่น้องค่ะแล้วผักมันจะอร่อยค่ะตอนนี้เราจะเอาออกมาหมดเลยนะคะทั้งผักทั้งกุ้งนะคะจะให้เหลือแต่น้ำค่ะ น้ำราดหน้าเดือดแล้วค่ะเราก็จะเอาหมูนะคะที่เราหั่นไว้เป็นแผ่นๆนะคะพี่น้องค่ะใส่ลงไปค่ะ นะคะจะได้สวยๆ ค่ะที่เราทำไว้เป็นชิ้นๆยาว2นิ้วประมาณนั้นนะคะค่ะน้ำนี้นะคะเราทั้งหมดใส่ลงไปทั้งหมด4แก้วกาแฟขนาดกลางนะคะ ค่ะแล้วหมูที่มีทั้งหมดนะเอาเทลงไปเลยค่ะเดี๋ยวมันก็จะไปแตกเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวนะคะค่ะตอนนี้น้ำหมูเนี่ยค่ะเดือดแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะเอาไข่2ฟองนะคะใส่ลงไปเลยค่ะวนๆใส่เลยค่ะ ค่ะวนใส่ลงไปเลยค่ะ อย่าเพิ่งคนนะคะรอให้ไข่มัน แข็งตัวนิดนึง ค่ะ คนเลยค่ะคนเลยค่ะ นะคะรอให้น้ำเดือดนิดนึงค่ะเดี๋ยวนะคะรอให้น้ำเดือดนิดนึงค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะหลังจากที่เราใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะค่ะน้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาแป้งนะคะที่เราผสมลงไปแป้งมันนะคะค่ะเทลงไปค่ะค่ะค่อยๆเทนะคะเพราะเราจะใช้แป้งให้ข้นหน่อยค่ะพอก่อนค่ะพอก่อนค่ะ แป้งเนี้ยเราจะคนค่ะคนเร็วๆเลยค่ะเราจะใส่ไปคนไปนะคะ ค่ะ คนแล้วก็ ตรวจดูค่ะเอาแป้งที่มันเป็นก้อนๆนะคะละลายให้หมดค่ะเปิดไฟให้แรงๆค่ะ นะคะเราจะตีแป้งก่อนนะคะตีแป้งให้แตกก่อนนะคะ ค่ะพี่น้องคะตอนนี้น้ำของราดหน้าเรานะคะไม่ว่าหมูไม่ว่าไข่ไม่ว่าแป้งเนี่ยเราคลุกเคล้าเข้ากันได้หมดแล้วนะคะที่สำคัญนะคะแป้งอย่าให้มันจับเป็นก้อนนะคะพี่น้องก็เปิดไฟแรงไฟอ่อนนะคะแล้วน้ำเนี่ยค่ะเราก็มีเพิ่มน้ำไปอีกนะคะตอนนี้น้ำราดหน้าของเราเนี่ยทั้งหมดเป็น5แก้วกาแฟขนาดกลางนะคะแล้วรสชาติเนี่ยเราก็จะต้องเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นหอยนางรมนะคะเติมลงไปค่ะน้ำมันหอยนางรมนะคะแล้วก็รสดีก็ได้นะคะแล้วแต่พี่น้องว่าจะชอบรสชาติไหนจ้าต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะปิดเตาค่ะเพราะว่าแป้งเราเนี่ยได้แล้วนะคะปิดเตาก่อนค่ะ เราก็จะนำผักมาเทค่ะ เทลงไปค่ะ แล้วผักเนี่ยมันก็จะไม่สุกเพิ่มอีกแล้วนะคะค่ะเทลงไปค่ะ แล้วเราก็จะตั้งไว้อย่างนี้เลยค่ะค่ะและเดี๋ยวเวลาเย็นนี้เขาจะมาทานกันใช่ไหมคะเราก็ค่อยมาจับใส่กระทะเล็กอุ่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลองคลุกเคล้าหน่อยสิคะ สวยไหมคะลองค่ะลองคนดูหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะเราก็จะได้ราดหน้านะคะที่อร่อยอร่อยนะคะพี่น้องขาใส่ไข่ด้วย ตอนเย็นถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาไปใส่กระทะเล็กแล้วน้ำมันไม่ข้นใช่ไหมคะเราก็เพิ่มแป้งได้ค่ะ ตามนี้เลยนะคะราดหน้าใส่ไข่ของเรานะคะก็เสร็จแล้วพี่น้องดูใกล้ๆนะเนี่ยค่ะน่าทานนะแม่คนอีกนิดค่ะคนอีกหน่อยค่ะค่ะคนคนคนเอากุ้งขึ้นมาหน่อยซิ ค่ะแยกๆหน่อยนะคะค่ะคนข้างใต้ขึ้นมาค่ะ สวยๆนะคะเนี่ยค่ะค่ะค่ะ ไปทำทานดูนะคะสูตรง่ายๆแต่ว่าซับซ้อนในการเตรียมของนะคะต้อง3รอบเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเขียนรายละเอียดไว้ข้างล่างนะคะพี่น้องค่ะจ้ายังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ